สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ วันนี้
เป็นวันทำอาหาร
ใช่
อีกแล้วใช่
วันนี้ก็คือทำต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
เพราะว่าเป็น signature ของไทย
ใช่ไหม
ต้มยำกุ้งของต่างชาติคนท่องเที่ยวอันนี้คือมาไทยต้องกินต้มยำกุ้ง
อืม ใช่ไหม
ต้มยำกุ้งก็คือทุกคนรู้จักไม่เคยเห็นคนไทยกินต้มยำกุ้งบ่อยนะ
คนไทยกินอะไรส่วนใหญ่
ใส่จุ
หมูกระทะ
หมูกระทะ
ส้มตำ
ส้มตำขนมจีนต้มยำกุ้ง
ส้มตำ ใช่ไหม กุ้ง แต่ต้องซื้อของก่อนยังไม่ซื้ออะไร
ใช่ อาทิตย์กับ Jonny จะไปเขียนต้องซื้ออะไรก่อนแล้ว
ใช่
ค่อยไปตลาดคาเฟ่นี่สวยมากนะ
โอเค
โอ้ คาเฟ่มาแล้ว ว้าเหมือนลูกคนหนูเลย
ไม่ใช่เหมือนเป็น
เดี๋ยวจะไปเขียนตรงมี นี่ก็นะวัตถุดิบ วัตถุดิบ วัตถุดิบ เฮ้ยจะฝนตกแล้วเอ๊ะเด็กก็ใส่กางเกงช้างนะ แล้วก็ใส่กางเกงช้างใส่หม้อใส่แค่หม้อเลย
โอเควัตถุดิบ ข้อที่หนึ่งคือเห็ดฟาง เห็ดฟางแต่ว่า เราเรียกเห็ดที่เราชอบได้ก็เห็ดอะไรก็ได้แล้วก็ กุ้งเจ
กุ้ง เจ
โอ้ ตะไคร้
ตะไคร้มีไหมยังไม่มีใช่ไหม
ตะไคร้
ตะไคร้ขาดแล้ว
<laughs> ใช่ไม่รู้ เป็นผักอะไรไม่รู้ ขา เป็นภาษาอังกฤษคือกาลากาลากาลากังเกา เหมือนขิงเหมือนขิง
King
ginger
Ginger is my Chinese name.
อ๋อ ginger อ๋อ ใช่ไหม
ใช่
ginger แล้ววันนี้มี ginger อันนี้สี ginger ใช่นี่ส้มน้ำตาลแต่ว่าถ้ามีสีแดงมากกว่านี้จะสี ginger
โอเคต่อไป
เหมือนพี่สาว Jonny
อ๋อ อันที่เหมือนพี่สาว Jonny
ใช่
ต่อไป
โอเค ใบมะกรูด
ไปมะกรูด
ใบมะกรูด ใช่ ใช่ ต่อไปคือพริกแดงจินตา ไม่รู้ไม่เคยได้ยินเลย
อ่ะ
แค่นั้นนะ
เขียน พริกชี
นี่คืออะไรอ่ะ
ตู้เบียร์ตู้เบียร์
อ๋อตู้เผ็ด
อันนี้คืออะไร
อันนี้ผักชีฝรั่ง
ผัก ผักชีฝรั่งเผ็ด
พริกแดง
จริงจัง จินดาจินดา
จินดา น้ำพริก เผาเจมีแล้ว
มีแล้วโอเคไม่ต้องเขียน
น้ำมะนาว เกลือ
เกลือ
เกลือ ซีอิ๊วขาว
นี่เหรอ ยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มียังไม่เสิร์ฟกะทิ ธงพาสเกอร์ เรต
ทำไมเราไม่ใช้มือถืออ่ะ
แบตจะหมดมี 16%
ทำไมส่งให้ไม่ส่งให้เราอ่ะแต่ที่มีมือถือด้วยนะ
จริงๆเพราะว่าแค่อยากให้เขียน
อ๋อ
<laughs> นี่เป็นวิธีฝึกภาษาไทยต้มยำมีสองแบบซุปเคลียร์หรือซุป
ไม่เคลียร์
ครีมี
บ้านเรามี coconut milk
อ๋อ ไม่ถึงไม่ต้องซื้อ
อืมใช่เพราะว่าคืนที่เราซื้อให้ซื้อมากินเรารู้สึกมันอร่อย เนี่ยเยี่ยมมาก
โอเคจะไปตลาดต่อใช่ไหม
ใช่เจอกันทุกวันที่ตลาด เฮ้ย
ถึงแล้ว
ไปแล้ว ไปตลาด เอาลงเอาลง
ฮะ
เอาลง
พัดลม
เอาลงลง
อะไรนะอ๋อลม โอ้
มีหนู สุ กิเก่ง
อะไรนะกินอะไรกิน
เก่งลง หนู
อะไรกิน
หนู
หนูอ๋อหนูกิน ลม อ๋อ กิน
มา ไปหาแม่
สวัสดีครับ จะทำส้มทำต้มยำใช่ครับ
อันนี้ได้ค่ะ10 บาท
ตะไคร้คืออะไร
ค่ะตะไคร้ใบมะกรูด
ที่ครับ
โอ้ตะไคร้ อ๋อ อันนี้ผักชีฝรั่ง
ใช่ กำละ 5 บาท
อ๋อเหรอ
5 บาทไหม
เอา5 บาท นี่ อะไรนะ
จะทำอาหารเองเหรอลูก จะทำอาหารเองเหรอ
จะไปให้แม่
อ๋อครับ
<laughs> พริกแดงจินดา
จินแดงจินดา
อ๋อเอาอันนี้พริกปกติอ๋อ
จินดา
เขือเทศด้วยไหมคะ
เขือเทศ
ไม่ได้เขียนแต่ปกติใช่ไหมครับ
เขือเทศคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ เอาด้วยครับ
ขึ้นช่ายใช่ไหม
ปกติคนไทยใช้ไหม อ๋อ
ใช่อะไร
ต้มยำใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
อันไหนอ่ะ
ใช่อะไรนะ
เนี่ยอันนี้
อันนี้คือชื่ออะไรคะ
ไม่ได้เขียนเหรอ
ใช่ ขึ้นช่าย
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 ใช่
เอาครับ
อ๋อ ขึ้นช่ายนี่คือ香菜很菜
<laughs> อ๋อ มะนาว
มะนาวมี20 บาท
เอามะนาว
เอามะนาวครับ
ทำเองเหรอคะ
ครับ
ใช่ครับ
ทำไปทำกับเพื่อน สามคนกินพอไหม พอใช่ไหม
อ๋อเยอะ
เยอะเลยใช่ไหมกินพวกนี้ก็ได้ใช่ไหม ปกติคนไทยกินต้มยำกุ้งป่วยไหมไม่ค่อยป่วยใช่ไหม
ก็ไม่บ่อยเท่าไหร่นะ
ใช่ไหมคนอีสานก็ไม่ค่อยกินนะ
ใช่รู้สึกเหมือนกัน โอเค
ป่ะทำกัน
ขอบคุณมากครับ แค่เห็ดแล้วก็เสร็จแล้ว
ฮะ
ใช่
เฮ้
เห็ด ไม่เจอเห็ดเลย อ๋อเพื่อนบอกว่าใส่กระเทียมด้วย จะอร่อยมาก
กระเทียม
ไม่อันนี้มะเขือเทศ
อ๋อกระเทียม
กระเทียม
อะไรอีกไหมอะไรเพิ่มไหม easy ไปถาม เห็ดคืออะไร
เห็ด mushroom
แม่อันนี้เห็ดใช่ไหม
ใช่นี่เห็ดอะไรครับ
ตะไคร้
เห็ดตะไคร้อ๋อ
ปกติทำ tom yumกุ้งใช้ได้ไหมครับ
ก็ใส่ต้มยำไหมครับไม่ปกติไม่ใส่
โมเมน
ปกติ
แค่ไปซุปไปแกง
อ๋อ
อ๋อประมาณ
ปกติใส่ เห็ดอะไรใส่ต้มยำ
เฮ็ด ป้าง
เห็ดฟางอ๋อ
ที่นี่มีที่ขายไหมครับแม่
นี่ยังเอาไป อยู่ที่กลางๆเด้อ
กลางๆเด้อค่ะค่ะค่ะขอบคุณครับแม่
ที่ไหน
เขาบอกว่าแถวนี้แหละ
ร้านคนไทย
เขาพูดอะไรเขาพูด
เอาเพราะ
ฝรั่งกับคนไทย
อะไรรอกว่าใครรอกว่า
อ๋อ เห็ดฟางอยู่ตรงไหน
นี่สูงกว่าสูงเกินสำหรับตลาดนี้
ใช่ อันนี้ผลไม้เหรอ
ใช่
แม่
หอยนา
เคยกินไหม
ไม่เคยกิน ใช่อังกฤษไม่มี <laughs> จะกินไหม
อ่ะ
ก็ลองนะลองดิ
ลงได้ไหมครับ
ไม่ถึงลองหรือซื้อซื้อ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลงได้เหรอไม่ใช่ลงได้ใช่ไหม
ซื้อ
อันนี้กินยังไงครับแม่
กินเป็นไหมเนาะ
<laughs> โอ้
กินตรงนี้มันนะคะ
อ๋อ
ช้อนตักก็ได้ ถ้าไม่อยากเอาปาก
อ่า
อ๋อ
ใช้ช้อนตักกินแล้วก็เอาเม็ดคายเม็ดออก
อ่า ครับ อืม
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ
เอา
โอเค เดี๋ยวเอาถุงให้ใส่กันนะ
กินตัวนี้เหรอกินเลย
นี่นะคะ
อืมแซ่บหลายเด้อ
เหงานี่เก็บมาไหมวันนี้ 50 บาท
แล้วอันนี้ใช้ที่บ้านแล้วก็คือมีปีหน้าจะกินได้แล้ว
<laughs> ปลูกที่บ้านใช่ไหม
กูที่บ้าน เท่าไหร่ครับแม่
40 บาท
สี่ มีสแกนได้ไหมครับแม่
คะ
สแกนได้ไหม
สแกนได้
หี ไม่เห็นหีอ่ะดูที่นี่มา
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ
ไม่เห็นหี
เห็ดเห็ด
เฮเฮ ไปเท่านี้ไหมเท่านี้น่าจะไม่มีนะ เฮ
เห็ดเห็ด
เฮ ไม่เห็นนะ เพราะว่าน่าจะคนอีสานทำ tom yumกุ้งไม่ค่อยบ่อยนะก็ไม่ค่อยมีที่ขายใช่ไหม
ทำแต่ว่าน่าจะไม่ใส่ เห็ด
มาโครมีไหมลูทัส
มาโกจะมีแน่นอนแล้วก็ฝนจะตก
แล้ว ปะ
ไปกันเด้อ
ไปกันเด้อไปกันเธอ เธอมาโครแล้วทุกคน อันนี้ไหม อันนี้มีคนเห็นใส่อยู่
ไม่น่าแต่ไม่น่าอร่อย
อันนี้
น่ากลัว นี่เล็ก ไปแล้วอ๋อโอเคจะใส่
อ๋อ
Oyster เห็ด
ใส่แค่อันนี้ใช่ไหม
เห็ดนาง เห็ดนางรม
โอเค
ใช่ใส่แค่นี้
กินได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ เป็นเครื่องดื่ม Energy Drink ค่ะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง แบรนด์เดียวกับเป๊ปซี่นะคะ
หวานจับ เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
ครับทำครับ
อ่านออกไหม
ติงติง สดิง
สติง ภาษาอังกฤษ sting
เราเรียนภาษาไทยไง
โอ้ข้าวสวยลืมซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหน
ข้าวสวยเมื่อกี้ไม่เห็นนะ
ข้าวสวยกับน้ำเปล่าเซเว่นก็ได้
อืม
แล้วก็จะไปรับเพื่อน
เออ
เพื่อนจะมา
ใช่ ช่วย
ช่วยก็เห็นว่าเราทำดีหรือเปล่า
ใช่ ถ้าเพื่อนใจดีก็พูดว่าอร่อยถ้าเพื่อนไม่ใจดีก็
เพื่อนนี้จะบอก ตรงๆว่าอร่อยหรือเปล่า
เออ
น่าจะเจอกันที่หอเพื่อน
อืม
โอเคเจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับอ๋อแนะนำตัวเองแนะนำ
แนะนำตัวเอง
สวัสดีค่ะ
ตัวเองก่อน
ชื่อมีนค่ะ เป็นเพื่อนจอนกับ Atid
โอ้ยเซเว่น
ไปไหนอ๋อโอเคไปเซเว่นต่อ
เพราะว่าเรายังไม่เข้าสวยเก่ง
โอเคเจอกัน ที่
สาลา
ศาลา
อยู่ต้องทำอย่างนี้แล้วกันแล้วก็ปิด
ศาลา
ซาลา
กล้อง
ก็อยู่ตรงทำเจอกันที่
เจอกันที่ศาลาค่ะ
ศาลา
ไม่อันนี้
เออ มันปิดไหมอ่ะ
ปิดดีๆนะ
เอาใหม่ เจอกันที่ศาลา สวัสดีเอาใหม่นี่สุดละ
สองสาม
เขาจะไม่ตัดอันนี้นะ
เจอกันที่ศาลาเอา
แรงมาก
เจอกันที่ศา
มันต้องปิดตรงไหน เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ one two three เจอกันที่ศาลาค่ะ
โอ้ใช่ จำได้ไหมทุกคน นักบอ
นี่นานกัน เดี๋ยวนะ
ถูกเห็นไหมดิ
ทำไมเอ้ย
โอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อหมดกัด อ๋ออ๋อ
โอ้โอ้โอ้
อ้าว
อะไรอะไร
เออหมดกัด
ตัวนี้หม้อเยอะนะ
หมดเหรอ
เออ
ก็ไป
เยอะ
สีแดงไหม
อ่าไปสีแดงไหม แต่เพื่อนทำความสะอาดนะ มั่วไป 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 จริงๆไม่ใช่ทำอาหารแล้วก็คือทำความสะอาดศาลาด้วย
เหนื่อยละ
เหนื่อยแล้ว
<laughs> ใช่ปะ
เมื่อกี้อะตอนที่มดกัดมินอะแล้วมินโยนน้อยหน่าลง
อะ
อ่ะหมดกัดเหรอ
ใช่ แล้วมินโยนอันเนี้ยลงพื้นไม่รู้ว่ามันเละไหม
อ๋อ โทษ มันนี่ ทอดเท้าทอดเท้า เว้ย
<laughs> ไม่ต้องเตรียมหมดแล้ว
โอ๊ย
อ๋อต้องดูสูตรไหม
ดูก็ดีนะ
เอา
เอา make sure อันดับแรกก็ใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำก่อนใช่ไหม
ใช่อันดับแรก
เตรียมผักก่อนไหมเตรียมผักทั้งหมดก่อนไหม
อ๋อ ได้
อ่า
หั่นตะไคร้ก่อน
อันนี้จะทำเอียง
เราจะใช้เยอะไหมอะไม่ว่าใช้แค่
สูตรบอกทับเท่าไหร่
บางทีก็ไม่ได้เชื่อสูตรว่า
ไม่ได้เชื่อสูตร
สูตรตัวเอง
เหรอ
ตะไคร้ 40 กรัมยูโนไหมล่ะ40
ถ้ารู้
กรัม
สี่สิบ
40 กรัม
ถูก
อันนี้น่าจะประมาณ
ไม่รู้กี่กรัม
อันนี้ประมาณ50
ไม่เราต้องแบบว่าทำด้วยตัวเองนี่แหละ
เอาแบบนี้ อ๋อโอเค
ถูก
ถูกโอเค
ถูก มันเหนียวนะ เออ chef's table อ่ะ
แล้วก็อันนี้ผัดใช่ไหม
ถูก
รสชาติ
เหรอ
ถูกถูก
ใช่
ไม่ทำ
แต่มันต้องให้มันแตกนะเดี๋ยว
ใช่
Be careful
อืม
เออน่ากลัวนะ
ไม่
ไม่ต้องตีกับคนอีสานนะ
ไม่ต้องดีนะ
ถูก
ถูกแล้วใช่ไหม
โอเค
แล้วอันนี้ไหมยาวเขอและ
ไม่ต้องยาวมาก เอาประมาณนี้ยาวประมาณนี้ถูก
อืมใช่
ใส่ไหม
ใส่เลย
ใส่เลย
บุ้ม
โอ้หงมาก
หอมไหม
หอมไหม
หอม
ถูก ถูก
หอม หอมมาก เอ้าทำอะไร
เว้ย
<laughs> ไม่ต้องทำ
ฉีก
เหรอ
ใช่จุ๊บจุ๊บ
ฉีก ฉีก
ที
<laughs> นี่มีจะทำให้ดูอย่างนี้นะคะ ฉีกเสร็จแล้วก็ทิ้งลงไป
อ่า
โอเค
ใช่แบบนี้
อย่างนี้กลิ่นมันจะออกมามากกว่าใส่ลงไปปกติ อันนี้ต้องหั่นใหญ่ๆนะ ไม่หั่นเล็กนะ
เย่เย่โอเค
ใช่
เละใช่ไหม
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
หั่นเลย ขอแค่ให้มันเล็กลงนิดนึง ถูก เออ
อันนี้ก็พอใช่ไหม
ล้าง เดี๋ยวล้างพร้อมกันสิมันเปลือง ล้าง เอานั้นไปล้างด้วย
อ๋อ โอเคแล้วก็
ล้าง แล้วก็ตัดรากออก <laughs> ถูก โอเค
โอ้ยทำไม
เอา เอออะ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาเอ้ย
โอ้ยหนาว
โทษนะ
อืม
เอาตัดรากออก ตัดรากทิ้ง อู้ตัดเยอะมาก ไม่เล็กขนาดนั้น เออ เอา
นี่
เออ
ก็จะแต่ว่าจะกินเหรอ
อันนี้เลย
เอาไม่อร่อย
ใช่อ๋อ ยูไม่ชอบผักใช่ไหม
ใช่
คนปกติทำเล็กๆด้วยซ้ำนะ <laughs> ไม่พอแล้ว
เอา อ้าว
โอเค เอาไว้ก่อน แล้วเอาพริกมา หั่น
เฮ้จะเผ็ดไหมเผ็ดมากไหม
เท่าไหร่
นี่มีด้วยค่ะ2
กี่เม็ด
เม็ดก็ได้
2 เม็ด
เพราะว่าสงสารฝรั่งกับจีน
เอาไหมต้องสงสารฝรั่ง คริสทำไม
ไม่ถูกต้อง
ยายไปเหรอ
อืม ถูกต้อง
อาทิตย์ตั้งแต่จับอาทิตย์ก็ผิดแล้วนะนี่จะจับอย่างนี้ไงประเด็นอะ ก็จะได้สวยๆออกมาเอาไว้โรยหน้า
ใส่พริกเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อ
ปรุงก่อนอะ
โอเคปรุงต่อ
ได้ Jonny จะโชว์ว่าปรุงอย่างไร
ปรุงต่อ ไม่รู้ปรุงยังไง
ใส่เอาช้อนมาสิช้อนมาใส่ ถูก โอเคใส่ลงไป
ก็อันนี้ไม่แดงนะ น่าจะ
อุ้ยมันร้อนนะ โอ้ โอ้ เพราะว่าอยู่ชิมเยอะมานี่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อร่อยไหม
ยังยัง
โอเคโอเค
อาทิตย์ชิมด้วยสิ เค็มไหม
เค็ม
เค็มพอดีนัว
เค็มพอดี
นัวเซนัว
อืมดี
เค็มพอดี
นัว เนี่ยคะเวลาชิมเขาตักแค่นี้กันนะคะแต่จอนตักเต็มช้อน
อ๋อ
อันนี้คือทิ้งไม่ใช่กิน
อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยจริงไหม
จริง
อร่อยนะคะทุกคน
<laughs> แต่
แต่
แต่ โอ้ย
โอ้ย
แต่ว่าไม่อร่อยเลย
อ่ะรอดู ใส่นี่ก่อน
ใส่มะเขือเทศก่อน
ใช่ใส่มะเขือเทศลงไปต้มให้มันเปรี้ยวก่อนค่ะทุกคน
ใส่เผ็ด ก่อนไม่เผ็ด
ใช่
กลัวไม่เผ็ด
ใส่เลย
อันนี้ใส่กี่ลูก หนึ่งลูกก็พอใช่ไหม ขึ้นนะก็พอนะ
<laughs> กี่ลูก
สองลูก
สองลูก
อ๋อ
ประมาณลูกและอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เราไม่หั่นตรงขั้วเราหั่นตรงนี้
ฮะ
ใช่เราไม่หั่นตรงนี้เราหั่นตรงนี้ อุ้ยระวังมือนะ
ระวังมือ โอ้ย
บอกว่าให้ระวัง
อืม เนี่ยทำไมมีไม่เยอะ
ใช่เพราะว่าอยู่ผ่าลึกไง
ใส่กะทิไหม
ใส่ได้แล้วเดือดแล้วใส่กะทิกัน ดูเอาค่ะ
โอ้สวย
โยชาชักบอ อุ๊ยอุ๊ยกระเด็น
ไม่ขอโทษ
ไงภูมิใจไหมคะ
ว้าวสวยมากภูมิใจมาก
ภูมิใจไหม
มะนาวมะนาว
อย่าพึ่ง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  โอเคค่ะทุกคน
โยงโยงโยง
อุ้ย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 
มีจริงไหม
หมดแล้วกัน
เขาชอบพูดว่ามียุงก็จริงๆแค่อยากตี
มันอาจจะมีก็ได้ตอนนี้มันอาจจะมีก็ได้
จริงมี
อืมโอเคใช่นี่ไหม
ใส่เลย
อืม
เออเป็นอย่างนั้นใช่พอแล้วปิดแก๊ส
ต่อ
ถูก
แล้วก็ร่วมไหม
แล้วก็ชิมสิอร่อยยัง โอเคมา อุ๊บ
อืมอร่อย
ยังยัง
ทำไมอร่อยแค่นี้อ่ะ ถ้ามันอร่อย
โอ้กลิ่นแล้วอร่อยมาก
ขนาดนี้ มะนาว
กลับมา
ทีนี้เราก็จะรู้แล้วเพราะว่าเราชิมไปแล้วเมื่อกี้เราจะรู้ว่าเราใส่มะนาวเท่าไหร่ อุ๊ยไม่โน
ฮะ
เราบีบใส่เราไม่ใส่มะนาว ดู Atid โยนมะนาวใส่ลงไปเลย
อ๋อ
โอ
ว้าว
้
เชฟเลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อุ๊ยไม่ใส่
อ๋อ
ต้องเอาเม็ดก่อนไหม จริงนะ กัดแล้ว
ไม่เชื่อไม่เชื่อ Atid
ทำไมไม่เร็วเร็วไม่พอทำไมไม่บอก
เออ
เห็นไหม
ก่อน
ไม่
กัดแล้ว
พอ Atid บอกว่าจะตบอยู่ทำอย่างงี้ไงอยู่หลบไง
ใช่เราจะ
โอเค
เธอ
ตัด
เออ
รอรอรอ
<laughs>
รอเลยเหรอ
หู
อืม
อืมอร่อยยัง
อร่อยขึ้นใช่ไหม
อืมอร่อยขึ้น
อยากใส่อีกไหม
คนไทยต้องรู้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มากกว่าคนต่างชาติใช่ไหม
อืมอร่อยแล้ว
อร่อยแล้วใช่ไหม
จริงไหม
อร่อยจริงๆ
พูดจริงได้นะ
จริง <laughs> แอบเผ็ดด้วยนิดนึง
จริงไหมทุกคน โอเค
เก่งมากที่กินได้
กินมาที่กินได้
ไอ
ไม่หมายถึงว่ามัน
กินนี่
ฮะ
มีความเผ็ดนิดนึงไง
อ๋อ
ไอจะ ทำความสะอาดอีกเพราะว่ามีมดเยอะ ตอนนี้โอ้
โอ้ย
my god เยอะ โอ้ my god เยอะที่นี่
มามา มามา สันหลัง
ระวังนะอ๋อโอเคเอา
วางวาง
ว้าว
หก ว้าย
เก่งจัง
ผิว
เก่งจัง
อ๋อ
อ๋อ
ว้าวอุ๊ยสวยมากคือยูสวยมาก
จะเต็มกว่านี้ไหม
ใช่กว่า
ส่งคนนี้
ชิมก่อน
โอเค
ชิมก่อน
กินกุ้งก่อน ไม่ได้เผ็ดมากนะ
อืม
จริงๆใส่สองเม็ดรู้สึกเผ็ดน้อย
อ๋อ
คิดว่าน่าจะต้องใส่น้ำตาลวันหลัง
ใช่
อืม
ใช่ใช่ไหม
ใช่
กินกุ้ง
กินกุ้งเลย
โอ้
อืม อืม
แล้วก็อยากอาทิตย์ลองกินเห็ดด้วย
อืม ใช่กินเห็ดด้วยสุกไหม
เห็ด ซุกซุกซุก
อืม
อ๋อ
อืม
ซุกซุกเห็ดอันนี้อร่อยมากนะ ซุก
อืมถูก
เออ
<laughs> โอ้ย
เอ้ย
นี่
เห็ดด้วย
แล้วก็เห็ด ไม่เอาผัก
เออตอนนี้ไม่กินผักนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรกินนิดหน่อยสุขภาพ
โอเคก็ได้
โอเค
อืม
อร่อยไหม
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม
อืม
เอาน้ำเยอะ
กินนะคะ
มาอร่อยอ่ะ
โอเคแล้วก็ เห็ดด้วย อืม
อ่ะให้คะแนนดิ ให้คะแนนดิ
ตัวนี้ลาบส้มตำต้มยำเลือดหนึ่งอันไหนชอบที่สุด
อ่าอันไหนคือท็อป ไหม
ส้มตำก็ ระดับหนึ่งในโลก
อืม
ใครคือที่สอง
เลือกไม่ได้ แต่รู้สึกแบบเมนูละ ไม่เหมือนกันเลย
อืม
ก็ลาบก็เป็นแห้งกับข้าวแล้วก็นี่มีซุปเป็นซุปใช่ไหม
คือจะช้อนเล็กๆเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
เออ
หัวเราะทำไม หัวเราะทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ไม่รู้สึกว่ามันเผ็ดนะถ้ายูไม่เผ็ดก็เก่งมาก
ทำไมรู้ไหม
เพราะว่า
เพราะล็อกกิ้ง
แล้วดูขนาดกุ้งกับช้อนมีนะคะ <laughs> มันสดมากมันก็เลยยังดิ้นอยู่ มึงกูจะได้กินไหมเนี่ย โอเคค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทำต้มยำเจแล้วก็กินกุ้งเจ
อืมอ๋อ
มันแบบเป็นอันนี้
ก็ใส่ได้ใส่อีกได้ใช่ไหม ก็ใส่นี้แล้วก็
โห
อืม
อันนี้ชิมหรือยังอร่อยนะ หวาน
อันนี้หวาน
อ๋อ
แล้วอันนี้รวม
อันนี้ก็คือ
เอาไว้กินกับข้าวได้ใช่
น้ำจิ้มน้ำจิ้มใช่ไหม
น้ำจิ้ม
มันเอาไว้กินกับข้าวได้
โอเค
โอเค เราจะกินหมด
ได้
<laughs> เอามา
กินข้าว
โอ๊ยหมา โอ้น่ารักมาก กินกุ้งไหม
กินกุ้งไหมหนูน้องคาบใบไม้มาให้นะเห็นไหมเขารู้ว่าเอามาแลกกันไง
กินกุ้งไหม เขารู้ มา มาเลย
กินไหมอ่ะ น้องไม่กินหรอ
โอเคอร่อยไหมเซ็ตบอวันนี้
แซ่บนัวห่ลาย
แซ บ
ทำไม
แซ่บหลาย
เซ็ตหลายๆเด้อ
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายสิบ๊ายบาย
<laughs> อ๋อยังไม่รู้
ถามจีเขาอยากให้ทำอะไรต่อไปให้เขาคอมเมนต์ไว้
ใช่ คอมเมนต์เลย
เข้ามาเลย
อยากเห็นเราทำอะไรทำได้
เลย
ทุกอย่าง น่าจะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าทุกคน
ใช่เจอกันสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆทุกคน บ๊ายบาย